ได้มาอีกร้อยโต ลูกปลา เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ มื้อนี้คือน้อยเนาะ
ปลามันมันบ่เสมอกันตลอดดอกมันหมด
อันนี้บ่อกบ อ๋อมีกระหมัดอีก ปลาดุก ปลาดุกอุย เดินหง สบายดีเด้อทุกคน เมื่อกี้เนี่ยออกไปพักเครื่องไปแวะซื้อป่ามา ลงอีกร้อยหนึ่ง ปลาคอ ปลาช่อน ได้มาอีกร้อยโต ซื้อมาเท่าร้อย หมดเพลงให้แน่ คอกอันกบเฮาก็ใกล้เสร็จแล้วนะ โอ้ย หนักหนักหนัก ไข่แม่ก่อน อยู่หนอง ตั้งไว้นี่ อยู่ใกล้ๆอยู่แถวบ้านเขานี่แหละร้านขาย ลูกปลา มันย้อนแสงเนาะ ปลากำเนี่ย สิปล่อยปลา เอาพี่ตา อ๋อ มันโดดเลย เอาเอากิ้งกิ้ง เอ้า เอาสิ อ๋ออ๋อตามกล้องหัน เออเปิดแล้ว มือแรกตัวใหญ่เยอะ มื้อนี้โตน้อยหลาย พอดีเป็นสองร้อยโต สองร้อยโตจ้า เอามาเทื่อละร้อย ปล่อยปลาสองร้อยโตแล้ว มันเห็นบ่ฝนตกหลายน้ำมันขึ้น คันฝนตกอีกอะนั่น ประมาณมื้อสองมื้อนี่ย้านมันล้น แต่ว่าก็คือสิบ่ล้นดอก มันอยู่ก้องร่มไม้ นี่คอกกันกบ คอกกบ ตันปลา ตันปลาออกแล้วก็เอากบเข้ามาเลี้ยงใส่ มื้อแรกหั้นนั่น มันมีอีฮวกเนาะที่ว่านั่น ถ่ายคลิปให้เบิ่งหั้นมันมีอีฮวกแล้วก็มีปลาหางนกยูง อ่า หลังจากที่ว่าปล่อยปลาน่ะ คอลงนะ ปลาช่อนลง มันก็กินหมวดบรรดาอีฮวกอิหยังหั้นแหละ กินปลาหางนกยูงอีหั้นเบิดเลยเกลี้ยงแซะ ยังเหลือแต่บรรดาปลาช่อน ปลาช่อนกับ หรือว่าปลาค่อหั้นแหละ ลืมลืมจับอันอาหารมา ยายซิโก้ ซิโก้นี่ย่างเข้าสวนมานำตลอด ย่างเข้าสวนมานำตลอด เจ้าของสวนเอง มันเขียนให้เบิ่ง มันเวลามันได้หิวข้าวหิวหัวอาหารหั้นนะ มันจะนั่นเหลื่อมน้ำมันสะท้อนใส่หน้า เวลาที่ว่ามันแน่นฮอดโมงอันเกลือหัวอาหารแล้วหั้นนะ มันจะนำแหละ มันเห็นคนย่างกายนี่มันก็และอันลอยนำจั่งซี้นะ มันก็ลอยวนนำ ไปเบิดละ เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมา มื้อนี้โตน้อยหลาย โตน้อยหลายโพด ร้อยสองแสน ร้อยโตต่อสองแสนกีบ สองแสนก็มองประมาณ เก้าดอล เก้าดอลคันเป็นเงินนั่นบาทก็มองประมาณนั่น เท่าใด สามร้อยบ่ แสนซาวหกเจ็ดแปด ประมาณสามร้อยปลายบาท สามร้อยสิบสามร้อยสามบาทนี่แหละ ต่อ ร้อยโตปลาช่อน นี่มันก็ขึ้นมาอยู่ แสงแดดมันนั่นสะท้อนใส่หน้า ซิงโก้กัน นอนเฮียงข้าง สละ ซิงโก้ มื้ออื่นมื้ออื่นก็สิไปซื้อมาอีกร้อยหนึ่ง เอามา <laughs> เอามาเท่าร้อย ร้อยหนึ่งต่อสองแสน สิเอาลงมองประมาณ จักสี่ร้อย จักสี่ร้อยโต เศษอันไม้นะ เศษไม้หลายๆ หัวคิดลงนี่จ้ะ เก็บออกตั้งแต่เมื่อนนำทุนะ เมื่อน แรกที่ว่ามา อนามัยสวน ค่อยเก็บเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย เอาแหน่แดงใส่แหน่แดงก็บ่แพ้ สิพาเบิ่งคอก กบเฮา ลม อยู่นี่นะ อากาศดี เด้อ ไอ้ดิ่งเราอะน่ะปักเสาฮอดแต่ครึ่งนี้ ครึ่งอันโพนปวกนี่ ไปเนี่ย เจ้าสังกะสีมาอ้อม แล้วก็ เลี้ยวนี่ไปหั่น บ่อนี้ก็เลี้ยงกบ ได้เท่าใดก็เลี้ยงเนาะ แต่ว่าสิเริ่มเอามาจากร้อยสองร้อยก่อน คันว่ากะว่ามันน้อยก็เอามาอีก แม่ออดเราเพาะพันธุ์กบเองเดะ กบเราบ่ค่อยหลาย นั่นแหละ สิอั่นเอาอั่น เห็นบ่มันอยู่กองห่มไม้ กองห่มไม้ แสงอั่น แสงแดดมันกระทบใส่น้ำรัดสาดหั้นใส่หน้า กองต้นซำสา และทางลุ่มหั้นก็เป็นอั่น หนองปลา หนองตัวนี้อั่นเลี้ยงซำซาซื่อซื่อเด้อ โอ้ มันมี มันมีปลาอิหยังบุ ง่าไม้ คิดว่าปลา เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลอยมา มื้อแรกที่ว่าปล่อยหั้น มันก็จะบ่ขึ้นมา พู้นแหละ หม้องอีกหม้องประมาณสองสามมื้อพู้นแหละ แบบว่ามันลึงสภาพแล้ว แล้วมันก็ มันหิวอะนะ มันเห็นคนแล้วมันก็ลอยตาม คือแบบอั่น โบอิ้งย่างไปทางฝั่งนั้นมันก็ลอยไปหา ไปเจอฝั่งนั้นมันก็ลอยไปหาจั่งซี้นะ ลม ลมเย็นดีเดะ ฝากติดตามโบอิ้งแหน่เด้อ เฮ็ดเกษตรผสมผสาน ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ อยากเลี้ยงหยังก็คอยศึกษาเรียนรู้ไปเทื่อละน้อยแล้วก็เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงแล้วก็คลุกคลีอยู่กับมันหั้นแหละ เรียนรู้ไปกับ ไปนำมันหั้นแหละ อยากปลูกหยังก็ปลูก คอยเรียนรู้ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เดี๋ยวนี้ต้นไม้อั่นเราก็ถอนไว้ได้หลายชนิดละ ต้นมะทุเรียนหั้นอั่น เบี้ยมะทุเรียนหั้นก็อั่น เริ่มเป็นใบละ ซิงโก้ หมาประจำสวนแต่กี้เป็นหมาตำรวจ ไปเฝ้า อยู่กับตำรวจแม่นบ่ วันนี้มาเป็นหมาสวน เฒ่าละ แล้วตายสองสามเทื่อเอาไปห้องหมอล้างลำไส้ กินแนวเบื่อมา วันนี้นอนเฝ้าสวน เนี่ย เวลาตอนนั้น คล้ายแลงจั่งซี้เนาะตะเวนกำลังตกดินหั้นมันก็จะมักลอยขึ้นมาชมแดดอยู่ฟากกำนี้ น้ำขุ่นบัดนี้ฝนตก ฝนตกเบิดคืน เริ่มอ้อม อ้อมด้วยสังกะสี อืม สิย่างไปเบิ่งกบแม่ออด มื้อนี้เขาเจ้าพากันไปดอง เบิ่งกบคอกกบเรา อ้าตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่ไปใส่เบิดบ่ ก็ยังเหลือแต่เท่านี้ อันนี้คอกปลาดุก บ่เห็นปลาดุก โอ้อยู่นี่เบิด บ่น่าอยู่ข้างในนะเจ๊ฝั่งนั้น อันนี้ตัวน้อย ปลากำลังก็มี เราเปลี่ยนน้ำทุกมื้อเลย มันอยู่เจ๊ฝั่งนี้คุณน่ะป๊า ตัวบักใหญ่ ไปเบิ่งตัวน้อย เราบ่ได้ให้ท้ายนี่เราย่านกบเราเสีย ตาอี กบน้อยกบน้อย อันนี้ยังเป็นอีฮวกอยู่ ตัวนี้เริ่มมีขาละ เสี่ยวตูหมดนี่แหละไปลง เอาตูมันมีขา ไปใส่เบิด อยู่นี่อยู่นี่ บ่เห็น โอ้ยตัวนี้พอดี พอดีสลัด บ่มีหาง มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้กำลังเป็นหัวอยู่ กำลังเป็นหัว นี่เหลืออ่างตัวนั้นอีก อ่างตัวนี้อีกบ่เห็นอ่ะ มันอยู่คนนะข้างใน เมื่อเช้านี้มามากินมะเขียบ มะเขียบข้าวกำ แต่สีมันเป็นสีข้าวกำ ข้างในมันมันสุกละ นี่ บ่เห็นเนาะว่ามันตีบ่ เดี๋ยวนะ ตามันตีอะ มันเขียบสีแดงมันเขียบข้าวกำ เอิ้น ฮ้อนฮ้อน ช่วงนี้นะหกเจ็ดโมงนะฟ้ายังแจ้งอยู่เลยอยู่เวียงจันทน์นะ บ่ได้คำ ไว้เลย หกเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งยังฟ้าแจ้งอยู่ หน้าบ้าน หญ้า ขึ้นอีกละ ได้สามมื้อหญ้าขึ้นละไอ โดยโดยเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึง คลิปนี้บุ้งก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ